เกมอะไรเอ่ยเหรอคะ September 7 ค่ะ ซื้อมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเล่น เพราะฉะนั้นวันนี้ถือโอกาสเล่นนะ เกมแนวน่าเหมือนจะเป็นเกมที่แนวคริสต์มาสอะค่ะ จริงๆจะเล่นช่วงนั้น แต่กลายเป็นว่ามิวไม่ค่อยว่างนะ ก็เลยไม่ได้เล่นนะคะ ก็เลยมาเล่นวันนี้ นะ เป็นเกมที่เกี่ยวกับคริสต์มาสทุกคน อุ้ยภาพสวย ภาพสวยเลย ว่าไงจ๊ะ มีเหมือนจะมีคนนอนอยู่ในโรงนะ แล้วเขาก็ห่อตัวเป็นของขวัญด้วย อ๋อ นี่ของขวัญเราเหรอ มันก็ได้อยู่ เอล ชื่อเอล ต้องเข้ามาเล่นเกมกับฉันเหรอ นี่ฉันคุยกับนานอยู่เหรอ อะไรอะโอเค ฉันหยิบอีนี่ละ แล้วไงต่อ ชั่วโมงก่อนหน้านี้ เหมือนฝนใกล้จะตกแล้วล่ะ ต้องรีบกลับบ้าน เวลา 1 ทุ่มนะ โอเค ต้องทำอะไร อ๋อ นี่รูปเรากับแฟนเราเหรอ กด อ๋อ โอเค ภาพสวย ภาพสวยเลยนะทุกคน ภาพสวยเลย บ้านซานต้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจค่ะ อาจจะต้องสำรวจนะ ต้องไปทางไหนวะ บาย แมปอย่ากว้างได้ไหมเนี่ย ใช่ มีย้อนความด้วย แมปอย่ากว้างได้ไหม ฉันยิ่งหลงอยู่ ภาพสวยเลยอะทุกคน เอ้ย วิ่งได้ด้วยว่ะ เอาวิ่งเดี๋ยวา ต้องไปไหนเอ่ย แมปอย่ากว้างได้ไหม ฉันยิ่งหลง อ๋อ น่าจะต้องเข้าไปในบ้านชัวร์ บ้านนี้ป่ะ บ้านเรา <laughs> อีตัวมีมนี่หว่าทุกคน อีตัวมีมอ่ะ ที่อยู่ใน Discord มิวอ่ะ ที่มันจะเป็นอีลิงแบบลิงลักๆอ่ะ ลิงลักๆ เฮ้ย มีมีมด้วยเธอเตง น่าสนใจ นี่เป็นชื่อผู้พัฒนานะ โว้ อะไรคือมีถังขยะ อ๋อ เราไปไม่ได้นะ อันไหนเขากั้นทางก็คือเขาห้ามเราไป โอเค จอกจอกจอก แล้วห้องเราอยู่ไหนเอ่ย อะไร อัญญาบอกว่า ทิ้งเซอร์ไพรส์ไว้ให้อยู่ใกล้ๆประตูเหรอ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อะไรอัญญา นี่ปะ นี่แน่เลย นี่น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่อัญญาแฟนเราทิ้งไว้นะ ขออนุญาตดูนิดนึง เฮ้ย มุ้งมิงอะ อะไรวะเนี่ย เขาวาดรูปให้เราด้วยนะ สุดจัด ไป เข้า อันนี้น่าจะเป็นห้องเรา ทำไมต้อง slow เปิดขนาดนี้ เฮ้ย ภาพสวย โหลดผีแยะ โหลดผี โหลดผี ขออภัยที่ต้องใช้รูปเป็น PNG Tube นะทุกคน เพราะว่าตัว onomil มันโหลด <laughs> ว้าว แล้วไงต่อฮะ อ๋อ ต้องใส่ถุงมือด้วยเหรอ เปิดไฟทั้งหมดในอพาร์ตเมนต์เหรอ นี่ซุมๆมีซุมๆเล็กน้อยอุ้ยทำไมเราต้องต่อยกระจกด้วยอะ อ่ะเราเปิดไฟกันก่อนโอ๊ย ไฟ เราลืมไปว่าเรามีไฟแช็ก เราเปิดกันซะหน่อย มันเปิดประตูยังไงวะเกมนี้ เปิดไฟโอเคอันนี้โทรศัพท์นะ อ๋อเราลืมอ่านจด <laughs> เราลืมอ่านจดหมายนะเพราะว่าเราไม่อ่านจดหมายมันก็เลยไม่ให้เราไปต่อบายเกมอะไรวะเนี่ยพรุ่งนี้ September 7 เราจะ ย้ายออกเหรอ ก็ถูกแล้วนี่หว่าบอกจะย้ายบอกว่าดีมาต้องไปโรงเรียนแล้วก็มีรถของลุงวิทยาเสียก่อนที่จะออกเดินทางเราเลื่อนเวลาออกไปแล้วตอนนี้คิดว่าต้องขอให้ใครช่วยเราหวังว่าในอีกไม่กี่วัน จะต้องไปรับใครสักคนเหรอ อ๋อไปรับสิ่งของของเราออกจากอพาร์ตเมนต์เก่าเราจะนำสิ่งที่จำเป็นที่สุดติดตัวไปด้วยโทรหาฉันทันทีนะที่คุณอ่านเสร็จ โอเค บายแค่ไม่อ่านจดหมายก็ไปต่อไม่ได้เกมเนาะ <laughs> onomil ก็ประเภทที่แบบลุยเลยไงลุยเลย อ๋อนี่ไฟอยู่นี่โถเอ้ย โอเคเปิดไฟเรียบร้อยจอกจอกแล้วไงต่อ อ๋อต้องอ่านว่า อ๋อนี่ไงเราต้องค่อยๆทำ quest ตามที่เขาบอกนะเช็คที่ของขวัญ ของขวัญ ของขวัญ อ๋อนี่ไงของขวัญโอเคของขวัญปึ๊บ ต้องค่อยๆทำ quest นะทุกคนนะเราอย่าไปรีบเร่งอ๋อ มีตัวหน้าตาประหลาดอยู่หนึ่งตัวหยิบมาซะหน่อยว่าตัวอะไร เก็บไปละดีแล้ว นี่มันตุ๊กตาน่าเกลียดอะไรเนี่ยไปเอามาจากไหน จริงน่าเกลียดจัดเลย ไปที่ห้อง อ๋อนี่ห้องเรานะโอเคนี่ห้องเรา นี่ห้องเราโอเคแล้วไงต่อ ห้องเรา ห้องเราคือห้องนี้เหรอ นี่ห้องเล่นคอม อ๋อบอกว่าเรียนห้องเดียวกับอัญญานะสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันประมาณนั้น
Pa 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 pa.
What the fuck
Hey.
อะไรอะ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ให้เช็คที่สมุดที่อยู่บนโต๊ะนะ หมั่นไส้มันเหม็นความรักเหม็นความรักมาก ทุกคนต้องเราต้องมานั่งอ่านจดหมายกันนะไม่งั้นเราจะไม่ผ่าน quest ดีมาก ฉันดีใจนะที่ฉันแล้วก็ เธออะเรียนได้ที่โรงเรียนเดียวกัน แล้วก็แถมอยู่ใกล้กันด้วย เรามีแบบฤดูร้อนที่โคตรดีเลย ฉันไม่อยากจะ แยกจากกันนะ โทรหาฉันตอน4 ทุ่มด้วย เดี๋ยวพ่อก็น่าจะ กลับถึงบ้านช่วงนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวฉัน เอ้ยไม่ใช่ดิ เออใช่ พ่อบอกว่าพ่อจะออกไปจากบ้านหลังนี้ในช่วงนั้น แล้วฉันก็จะคุยได้นะประมาณนี้ โหนวกหูจะปิดแม่ง ต้องทำ list tag สักอย่างนะเมื่อกี้ จะมาก็มาเป็นตัวฮะ ผมอะไม่ชอบพวกที่มาแต่เสียง เอ้ยหวัดดี นายขึ้นมานั่งได้ด้วยเหรอเพื่อน อุ้ยนายคอบิด นายคอบิดน่าดูเลยเนี่ย นายเอลใช่ไหม นายก็หลอนใช้ได้อยู่ นายก็หลอนใช้ได้อยู่ ฉันต้องไปไหนหรอ ตู้เย็นมันอยู่ไหนอะ เอาแล้ว บ้านแค่นี้กูยังหลง บ้านแค่นี้ดิฉันยังหลง มีเปียโน แม่ อะไรวะ อ๋อ แม่ชอบดนตรีนะ แต่ว่าย่าไม่ชอบ อยากจะให้เข้าพวกเภสัชอะไรงี้มากกว่า เพราะ อ้าว โอ้ยอยาก <laughs> ขึ้นมาเร็วจัง อ่านไม่ทันนะทุกคนขออำพรอำไพ เอาใครเคาะ ใครเคาะ ใครเคาะ ใครเคาะฮะ ตู้เย็นอยู่ไหนวะ Where is ตู้เย็น ตู้เย็น ทำไมบ้านนี้ตู้เย็นมันหายากจัง แปลกๆ ตู้เย็นมันอยู่ไหนวะเนี่ย มันก็ควรจะอยู่ห้องครัวไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่เหมือนจะเป็นห้องทีวีนะ ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อ มันไม่ต้องไปตู้เย็นแล้ว มันเปลี่ยน quest เปลี่ยน quest ก็ไม่บอก เปลี่ยน quest ก็คือต้องไปเปิดไฟนะทุกคนนะ เกมอินดี้ เกมอินดี้ก็จะประมาณนี้แหละ โอเค เราต้องมาเปิดไฟ ปึ๊บ มาดับไฟ อันนี้ไงต้องกลับไปตู้เย็นละ เปิด อ๋อ ห้องครัวอยู่นี่นะ ตู้เย็น โอเค เราต้องไปตู้เย็น ปั๊บ ดีมาก พ่อกับฉันน่าเป็นห่วงเธอมากเลยนะ แต่ว่า เข้าใจได้นะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นโรงเรียนใหม่ มี คนมากมายประมาณนั้น พ่ออยากจะให้ เธออะ ช่วยพวกเราในการ ย้ายอย่างเร็วเหรอ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันพรุ่งนี้นะ หลังจากที่ พ่อกลับจากที่ทำงาน โอเคไหม ดีมากนี่เราเหรอวะ ต้องทำ quest จากพ่อนะ อะไรอะ straighten the sofa คืออะไร <laughs> เก็บโซฟาใช่ไหม ล้างจาน แล้วก็ ทำความสะอาดห้อง ทำความสะอาดห้องครัว เอาขยะไปทิ้ง อะไรวะเนี่ย นี่มันเกมแม่บ้าน ทุกคนเราเจอเกมแม่บ้านอีกแล้ว โอ้โห ไปที่โซฟาก่อนนะ quest บอกว่า เธอเต็งต้องไป เก็บโซฟาก่อน มันคือ living room ใช่ใช่โซฟาน่าจะห้องนี้นะ อันนี้หรอ ก็โซฟาก็ไม่เห็นมีอะไรให้เก็บเลย อ๋อ ต้องเอาผ้าออกมากองข้างล่าง โอเค แล้วเราก็ต้องไปล้างจาน คืออะไรแค่เอาผ้าออกจากโซฟาแค่นี้ก็ถือว่าเก็บเลยเหรอ เธอไม่พับผ้าให้เรียบร้อยหน่อยอะ อะไรก็ไม่รู้แต่เกมบอกว่าได้แค่นี้ก็คือถือว่าเป็นการเก็บบ้านแล้ว อย่างนี้นี่เองนะ โอเค เราไปล้างจานกันต่อ เอ้าไอ้ตุ๊กตาช้างมันขึ้นมานั่ง เอ้ย มายืนบนเก้าอี้ได้ด้วยว่ะ ไอ้หวัดดี นายจะมาช่วยฉันล้างจานใช่ไหมไม่เป็นไร ฉันล้างเองได้ ฉันว่างมาก ล้างจานแป๊บ ตึ๊บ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  โอ้ยเหม็นมาก เหม็นมาก
Итак,
กลิ่น
я стою здесь на несколько ночей, записывая репортаж.
เหม็นเขียวมาก
С собой у меня видеокамера, спальный мешок, рюкзак с вещами и едой.
อะไรวะ ใครบ่นอะไรเนี่ย
Короче, мы блогеры.
Тут же текста на 2 секунды, как ты можешь читать его 8 лет?
อะไร แล้วอยู่ดีๆมีคนเปิดทีวีเหรอ
Я хочу тебе ударить.
ทำความสะอาด living room โอเค stand the sofa what <laughs> โซฟาเป็นเกย์เอ้า มีใครไม่รู้ยืนอยู่อ่ะทุกคน มีใครไม่รู้ยืนอยู่อ่ะ เราไปทักทายเขาหน่อยไหม เอ้ย ไอตุ๊กตาช้างมาไปยืนตรงนั้นว่ะ ทุกคน ตุ๊กตาช้างตรงนู้น มีคนยืนอยู่ตรงนี้ เราเข้าไปดูซะหน่อยวะ ว่าเขายืนทำอะไร เฮ้ยหวัดดี นายมาช่วยฉันทำความสะอาดบ้านเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ฉันต้องกลับไปเปิดไฟอีกแล้วชีวิตกูก็อยู่แค่การ เอ้า อย่ามาปิด อย่าล็อกกันดิวะ อะไรอะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง อะไร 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 จะเอาอะไร มาคุยกันดีๆ เฮ้ย ห้องนี้เปิดได้เหรอ ห้องอะไรอะ ทำไม ห้องนี้คืออะไรเหรอ อ๋อ เราต้องอ้อมไปเหรอ เอาสวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อ้าว เขาเป็นผี GPS ใช่ปะเมื่อกี้ เขามาบอกเราว่าไปทางนี้ได้ โอเค แล้วเราก็ต้องไป เมื่อกี้เหมือนเขาวิ่งชนหน้าเราไปนิดนึงนะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าเขาแค่เป็นผี GPS มาบอกเรา ไปทำความสะอาด living room ต่อนะ เมื่อกี้ก็มีผีวิ่งชนหน้าไปหนึ่งดอกนะ ไม่รู้มีใครตกใจไหม ปะ เจอขนาดนี้ยังจะให้ไปเปิดไฟสมเป็นรัสเซีย มาทำความสะอาดต่ออะไรอีกอะอ๋อต้องหยิบไม้กวาดหยิบไม้กวาดโอเคฮะหยิบไม้กวาดปึ๊บ ถูๆแป๊บถูๆกดกวาดถูๆกดกวาด ใครไม่รู้เปิดเพลงอีกแยะ ตรงไหนเรากดได้เราก็กดนะทุกคน เดี๋ยวกวาดพื้นแป๊บกวาดพื้นแป๊บเรียบร้อยอ๋อต้องใช้ไม้กวาดในการกวาดผ้านะ ทีนี้ก็ไปที่ห้องครัวต่อ ห้องครัวน่าอยู่ข้างนอก ไอ้ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นี่หว่านี่ห้อง living room living ใน living ห้องครัวน่าจะนี้อ่ะ บ้านแค่นี้ฉันยังหลงอ่ะ ต่อไปเราก็ทำความสะอาดต่อใช่ไหม คิด อะไรฮะอะไรฮะ เก็บขยะเอ้ยจอก เอาขยะไปทิ้งเอาขยะไปทิ้งใช่ปะ ขยะน่าจะอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า ทำไมห้องนี้มันมืดจังอะ เอาขยะไปทิ้ง ขยะ อันนี้นะขยะโอเคอ้าวอีเอลมันหันหน้ากลับมาแล้วว่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวขยะไปทิ้งให้นะ เอาอีตุ๊กตาเวนนี่ไปทิ้งด้วยดีไหมเนี่ยน่ากลัวเหลือหลายเอาไป <laughs> เอาตุ๊กตาไปทิ้งด้วย นี่แหละสมกับเป็นตัวเราจริงๆเลยบอกอีตุ๊กตาเวนนี่หน้าตาน่ากลัวจัดไปทิ้งด้วยเอาไปทิ้งด้วย ทำหน้าโหลดเนียนๆหน่อยใช่ไหม นี่มันดูแบบโหลดผีอ่ะรู้เลยว่าโหลดผีอ่ะ ทิ้งขยะ ขยะอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยมีคนเล่นบอล มีคนเล่นบอล อยากเล่นด้วย หน้าโหลดนิ่งๆมันน่าเบื่ออ๋ออย่างนี้นี่เอง บอลมันกิ้งไปกิ้งมาได้ด้วยวะทุกคนสุดจัดเฮ้ยขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยคนเล่นด้วยคนเล่นด้วย ตอแตะตอแตะ ต่อขยะนี่ต้องทิ้งข้างในปะ เข้าไปยังไงอะ เข้าไปไงเข้าอย่างงี้ปะ น่าจะใช่ ทิ้งหน่อยทิ้งขยะทิ้งขยะโอเค bye bye เรียบร้อยแล้วก็เอาไอ้ตุ๊กตาเวนนั่นทิ้งไปด้วยนะ กลับบ้านดีกว่า แล้ว บ้านเราก็คืออีบ้านตะกี้เหรอ ใช่ไหม อ้าวไอ้ตุ๊กตามันเปลี่ยนฝั่งว่ะทุกคนไอ้ตุ๊กตามีม ตุ๊กตามีมมัน ทำหน้าเลิกลัก <laughs> ทำหน้าเลิกลักนะ เฮ้ยเลิกลักจริงเปล่า อย่างฮา อุ้ยใครคานใครคาน ขอเพือกหน่อยเมื่อกี้มันอะไรครับ อุ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้คือใคร What แล้วทำไมมีที่กั้นเต็มเลย โอ้มันปิดประตูขังเราแล้วทุกคน ดูความเผือกของเราเองนะเราอาจจะตุยเย่ก็ได้แต่ว่าเราไม่สนใจเพราะว่าเราอยากเผือก อะไรอะไรอะไร อะไร ขอทำไม อะไรครับ มีเสียงเด็กอีกแล้ว อ๋อมีไอ้ตุ๊กตา น่ากลัวตะกี้มันมานั่งอยู่ข้างในว่ะ อะไรนายไม่ต้องเสียใจขนาดนั้นนี่ก็หน้าตานายน่ากลัวเราก็เลยทิ้งแค่นั้นเอง ยังไงครับเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะ นอกจากไอ้ตุ๊กตาเวนแล้วเหมือนจะมีใครยืนอยู่ด้วยตัวดำๆไปไงอะอยากเข้าไปหาจังเลย เขาเหมือนเขาคุยอะไรกันอยู่นะเราอยากรู้ด้วยว่าเขาคุยอะไร ไปตรงนู้นยังไงอะ อยากไปด้วยอะ เอามันบ้าเอ้ยมันปิดไม้ขังเราด้วยอะ What เล่นกับฉันสิ ไม่เล่นด้วยได้ไหมอะ เล่นกับฉันสิ อ๋อว่าซ่านแล้วไงต่อ ได้เล่นด้วยก็ได้ให้ฉันทำอะไรล่ะเดี๋ยวเล่นด้วย What อ้าว เปิดแล้วนะเรารีบกลับบ้านดีกว่า มันบอกว่าเล่นกับฉันหน่อย ไม่อะฉันจะรีบกลับบ้านฉันจะรีบกลับบ้านมากๆ กลับบ้าน ประตูก็เปิดช้าเหลือเกินโหลดผีแกโหลดผี เสียงโทรศัพท์เข้านะ อุ้ยไอตุ๊กตาตัวนั้นมันกลับมาแล้วครับ ตุ๊กตากลับมา Hello my old friend อุ้ยห้องน้ำเปิดเหรอ ทำไมห้องน้ำเปิดอะหรือมันปวดวะ กดซ่วมซะหน่อยเพื่อความมัน ทำไปทำไมวะโทรศัพท์ โทรศัพท์ อ๋อ อะ เอ๊ะอ้าว โทรศัพท์ห้องไหนวะ ห้องนี้เหรอ อะทำไมห้องอาบน้ำเปิดได้หมดเลยมีอะไรหรือเปล่า โทรศัพท์ โทรศัพท์ บายตาเป็นตูดโทรศัพท์อยู่ไหนวะอันนี้เหรออันนี้ไง ฮัลโหล อัญญาโทรมานะ ไปไหนไหมเนี่ย ควรจะถึงบ้านมาใน3 ชั่วโมงแล้วนี่ บอกว่าประตูเพื่อนบ้านชั้นหนึ่งอ่ะมันเปิดฉันไม่แน่ใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็เลยไปเช็คดู เดี๋ยวเพื่อนบ้านอะไรของเธอ เขาไม่อยู่ซะหน่อยเขาตายไปตั้งนานแล้วเอ๊ะพูดอะไรของเธอนะอัญญา แล้วไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มันอะไรกัน ดีมานายโอเคไหมเนี่ยฉันไม่ได้ซื้อตุ๊กตาอะไรไปให้นายเลย เอ้าแต่ว่าเธอใส่กล่องมันมาให้ฉันนี่ กล่องอะไรไม่รู้เรื่อง อัญญานี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอเห็นอะไร อะไรวะเนี่ยเอ้า what the ฉันต้องออกไปจากบ้านหลังนี้อุ้ยไอ้ตุ๊กตามันกลับมาครับ ตุ๊กตามันกลับมา โอ้ยแล้วมันอุ้ย ต้นคริสต์มาสแบบเป็นศพอะทุกคนต้นคริสต์มาสแบบเป็นศพ อะไรวะเนี่ย what ฉันออกไปจากบ้านหลังนี้ ออกตรงนี้ไม่ได้ อุ้ยอะไรวะเนี่ย ถุงคริสต์มาสแบบเป็นเลือดๆอะถุงๆแบบเต็มเลย โอ้ย เปิดไม่ได้อะ ทำไงโอ้รหัสเหรอรหัสอะไรวะ รู้ไหมเนี่ย รหัสอะไรอะ ทุกคนรหัสอะไรวะ รหัสอะไรอะ อ๋อนี่ไงต้องอ่านหินตรงนี้แน่เลย ฮะ ฉันซ่อนมีดไว้ เท่าไหร่เหรอ ในลิ้นชักในห้องครัว มีดเหรอมีดซ่อนมีดเหรอ ฉันซ่อนมีดไว้เท่าไหร่จะรู้ไหมเนี่ย ต้องเปิดเหรอ โอ้ยมันยังมายืนจ้องมองเราอยู่เลยอะ ซ่อนมีดเหรอ ใครจะไปรู้วะ มีดเหรอ ซ่อนมีด หรือว่าเราต้องจับผิดภาพเหรออ๋อนี่ไง โอ้ my god นี่ไงโอ้โหมีดเต็มเลยครับใช้มีดไหมเนี่ย1 1 2 3 4 5 6 6เหรอ ฮะ นับถึง5แล้ว ออกไป ทำไมอะ ไม่ได้กลัวหรอกปิดประตูซะหน่อย เชี่ยหน้าอะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้อาจจะอ่านผิดเมื่อกี้ ว้ามันกลับมาแล้วมันมา มือเปื้อนเลือดเชีย หา4 Christmas tree toy when you Christmas tree เหรอ น้ำเสียงมัน <laughs> ไม่ได้หัวร้อน ก็มันหาทางไปต่อไม่เจออะ เกมอะไรหรอครับ September 7 ค่ะ อ่ะเดาเลยแล้วกันอะ ทำเหมือนเตอร์ติดอ้าวอะไรวะเนี่ย ฉันแค่จะทำเป็นแบบเหมือนแบบเล่นเตอร์ติดอะ ล่างละตรงอะไรแม่งช่างแม่งใครอยากอยู่ก็อยู่ใคร What the มีผีวิ่งชนอีกอะทุกคนผีวิ่งชน แต่เราไม่ต้องไปสนใจ ในที่สุดเราก็ไปต่อได้ งงมากวิ อะไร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 จะเอาอะไร อะไรไม่รู้แต่ว่าเรามาได้แล้วนะไปดีกว่า นี่ไงต้นคริสต์มาส มันถามว่าเรามีต้นคริสต์มาสกี่อันใช่ป่ะอุ้ยมีแบบไออันนี้ด้วยต้นคริสต์มาสมี1 1 2ต้องทำอะไรต่อ ออกจากบ้านไปให้ได้เหรออุ้ยมันมีแบบเป็นเหมือนเป็นคนๆน่ะ นอนอยู่เต็มเลยอะไรอ่ะ อันนี้ต้นคริสต์มาสนี่ ใช่ไหม ต้องหา crowbar นะเพื่อจะมางัดทางงัด crowbar เหรอ หา crowbar crowbar คุณไม้ตรงไหนอะตอนนี้ขอความช่วยเหลือแล้วนะขอความช่วยเหลือ กระดาษเหรอคะ กระดาษไหนวะ เอ้ามันมีกระดาษตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย บ้าเอ้ยทำไมฉันไม่เห็น กูหาตั้งนานแม่งอยู่นี่เอง กูหาไปดิ ตาเป็นตูดอะตาเป็นตูด โอเคเราหยิบอีนี่แล้วแล้วไงต่อคุณไบร์ท จวบแจ๊บจวบแจ๊บเอ้ยนี่ไง crowbar โอ้โหย หุยคือเกมเนี้ยถ้าหยิบพลาดไปอันนึงอะแบบไม่ทำตามลำดับอะ ถ้าไม่ทำตามลำดับอะ มันจะไปต่อไม่ได้เว้ยทุกคนแบบ สมกับเป็นเกมอินดี้จริงๆเลยเออได้ละ อะไร ฉันจะรีบออกไปจากที่นี่ไม่ว่าง อะไร Candy Crush เหรอ อ่ะหยิบแล้วไงปึ๊บ อุ้ยสวัสดีฮะอะไรอีกอะ ซ่อนในตู้เสื้อผ้าเหรอ ได้เดี๋ยวหยิบปึ๊บ เอามันเปิดไม่ได้เอาได้แล้ว ไหนไหนซ่อนอะไรไว้ซ่อนอะไรไว้ซ่อนอะไรไว้ ดูหน่อยสิ ได้แล้วเว้ย มันแน่มีออกมาให้ตกใจเล่นๆ ไม่สนใจฉันจะออกไปจากที่นี่ ฉันติดเกมนี้เป็นชาติแล้วเนี่ยฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ เออมันต้องทำตามลำดับอ่ะคุณออโต้ไม่งั้นไปไม่ได้นะถ้าไม่มีคุณไบนี่ไม่ผ่านเลยเนี่ย ไปละใครอยู่ก็อยู่ ใครอยู่ก็อยู่ อะไรจะเอาอะไรอะไรอะไร โอ้ยงัดแหลกงัดลานเลยเนี่ยอะไรอะไรจะเอาอะไร ยังไงมันมีใครอยู่ไหมอาบน้ำตรงเนี้ย เอ้ยกดของหน่อยสิอะไรอ่ะ ไข่เหรอ Easter egg เหรอ ใช่ไหมไหนหยิบหน่อยสิ อะไรก็ไม่รู้หยิบได้ละ นั่นนั่นมาน่ามาทักทาย มาเป่าไฟให้เดียน ไม่ต้องเป่าให้ก็ได้ อะไรก็ไม่รู้ กดส้วมได้ปะกดไม่ได้ ท่านแน่มา แน่จริงอย่ามาข้างหลังดิแน่จริงอย่ามาข้างหลังดิมันไม่เห็นนะเพื่อน เออมาข้างหลังมันไม่เห็นเฮ้ยไปได้แล้วใช่ปะไปละ ไปละครับรออะไรใช่ไหมเนี่ย ใครอยู่ก็อยู่อันแน่มีเปิดประตูต้อนรับ โอ้ยฉันโล่งใจแล้วฉันผ่านจากตรงนี้ไปได้เจอตรงอีกจุดแรกนะที่เราคุยกับมัน เล่นกับฉันหยิบดาว อ๋อเมื่อกี้ลืมกดหยิบ เล่นนานๆลืมกดหยิบ ฉันก็เล่นกับนายแล้วไงเพื่อนแล้วอะไรอีกอะ ตกแต่งต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาส ตกแต่งต้นคริสต์มาส ต้นนี้เหรอ หรือว่าเราต้องเดินกลับไปตกแต่งต้นคริสต์มาสเหรอ โอเค เอามาเล่นโยคะอีกแยะ คนนี้มันใครวะเนี่ยไอคนนี้คือแฟนเราหรือใครวะทำไมเขาต้องมาเล่นโยคะเอาคานมาหาอีก แป๊บนึงนะ ต้นคริสต์มาสอยู่ อันนี้หรือเปล่า น่าจะอันนี้ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่วะต้นอ๋อนี่ต้นคริสต์มาสเราอยู่นี่ เรียบร้อยตกแต่งคริสต์มาส
Проснись.
ตื่นได้แล้ว คือจบแล้วเหรอ
Чё ты вот ходишь там стучишь, блядь? Ты в курсе, что у меня болторез есть?
What What
Я тебе сейчас всю стучалку твою отрежу, нахуй, нечем стучать будет, понял?
มันกี่โมงอะ เนี่ย นี่มันความฝันหรืออะไรกันนะ
Ну, максимум, кого здесь можно бояться, это, по идее, старый ебанутый маньяк, который до сих пор жив.
อะไรกันเนี่ย เกมคน รัสเซียแน่เลย
Но если он до сих пор жив, почему он до сих пор Яшу, блядь, не зарезал? У Яши же там, типа, почки-то до сих пор на месте.
นี่ฉันแค่หลับไปอย่างนั้นเหรอ
Он же, наверное, должен за ним охотиться или как-то так. Так, а зачем я взял болторез, если здесь больше не было запертых мест?
ทุกอย่างมันดูสมจริงมากเลยอะ
Так, я не понимаю. А, ебать!
ไออพาร์ตเมนต์นี้มันทำให้ฉันจะเป็นบ้าเนี่ย
Так, вот это стандартная была, стандартная скрема, стандартная, я видел такую рожу уже неоднократно, не раз видел такую, здравствуйте, да.
ตุ๊ก ตา ตุ๊กตามันยังนั่งดูคน cast เกมอยู่เลยอะ ต้องโทรหาอัญญา อ่ะจบแล้วเหรอ ทุกคนจบแล้วว่ะ โหแม่งเอ้ย รอบนี้ไม่ได้หลงทางนะหลง puzzle หลงทางหลงแบบหลง puzzle นะทำอะไรไม่ถูก ลืมเก็บแค่อันเดียวก็ไปต่อไม่ได้อ่ะทุกคนจบแล้วนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับเกม 7 September นะก็สนุกดีใช้ได้นะมี jump scare เยอะดี แต่ว่า puzzle มันแอบยากเหมือนกันนะ สำหรับคนที่ถอดสมองเล่นเกมแบบดิฉันนะคะ ประมาณนี้ใครชอบก็ไปหาเล่นได้นะคะ <laughs> onomil ก็ happy อยู่นะคะที่มีผีออกมาเยอะ ประมาณนี้นะคะ September 7 ก็สนุกดีใช้ได้นะคะใครชอบก็ไปหาเล่นกันได้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าครับก็มี jump scare เยอะอยู่นะเกมนี้บ๊ายบายครับ